สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวไพ่นะคะ เป็นไพ่ตรวจบุญนะคะ ที่มี เอฟ ซี นะคะ อยากจะให้รีวิวไพ่ตรวจบุญนะคะ วันนี้แม่หมอได้ว่างแล้วนะคะ ก็รอนานหน่อยนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ค่ะ ไพ่ตรวจบุญนะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบสอง ใบนะคะหลังไพ่จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นรูปดอกบัวนะคะ สีขาวนะคะ แล้วก็มีเขียนว่าไพ่ตรวจบุญนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะ ว่ามีใบไหนบ้างนะคะ แต่ว่าจะเรียงไหมนะคะ ตอนนี้ไม่ได้เรียงนะคะ เพราะว่าได้ถูกการใช้มาแล้วนะคะ เปิดกล่องมานานแล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้เรียงนะคะ เอามาดูกันนะคะ มีสัจจะนะคะอ่อนน้อมนะคะ ปิดวาจา ไม่โป้ปด บอกบุญ อนุโมทนาบุญ ไม่คิดปองร้าย ฟังธรรม ซื่อสัตย์ บวช อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะคะ ต้องขออภัยนะคะ จริงใจ ให้อภัย ให้ชีวิต ศีลบริบูรณ์ ทนุบำรุง มีน้ำใจ เจริญภาวนา งดสิ่งมึนเมา ให้ธรรมะ ให้ทาน ให้กำลังใจ ใบสุดท้ายนะคะ รักษาความยุติธรรม ค่ะมีทั้งหมด ยี่สิบสอง ใบนะคะ กระดาษ ค่อนข้างที่จะโอเคนะคะ แม่หมอว่านะคะ เนื้อสัมผัส ลื่นๆนิดนึงนะคะ เป็นไพ่ที่ขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ ถ้าเทียบกับไพ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเปรียบเทียบสักครู่นะคะ ถ้าเป็น Rider Waite ขนาดปกติแบบนี้นะคะ กับไพ่ตรวจบุญนะคะ ขนาดจะแตกต่างกัน นะคะ จะใหญ่กว่าปกตินิดนึงนะคะ นี่คือไซส์มาตรฐานนะคะ ตอนนี้ไพ่ตรวจบุญก็จะใหญ่ขึ้นนะคะ อย่างนี้นะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะค่ะส่วนเรื่องการรีวิวไพ่นะคะถ้า แม่หมอมีเวลานะคะก็อาจจะมีรีวิวไพ่ที่ได้ใช้ไปบ้างนะคะใครสนใจก็ไปที่ playlist รีวิวไพ่ได้เลยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ